ต่อไปครับขึ้นสูตรอีกสูตรหนึ่งครับสูตรปกติจสสะ สรนฺตสฺสนะครับ สูตรที่สามสามสามนะครับนะ ต้องจัสสะตลอดเป็น จะแล้วก็อัสสะนะครับแสดงว่าสูตรนี้มีกี่บท สี่บทนะครับนะปกติจสสะ สรนฺตสฺสนะครับนะ อ่าต่อไปครับก่อนขึ้นสูตรนะครับมีบท ตามไปนะครับอานิมนต์ดูบทตามไปนิดหนึ่งครับนะ ลุตตาติปะทังจาอันว่าบทว่าลุตตาสุด้วยครับลุตตาสุติปะทังจาอันว่าบทว่าลุตตาสุด้วยวิภัตติสุติปะทังจาอันว่าบทว่าวิภัตติสุด้วยวรเตย่อมตามไปวิปริณาเมนะโดยการเปลี่ยนวิภัต ต่อไปยุตตถคานันจาอันว่ายุตตถะศัพท์ด้วยวรเตย่อมตามไปมีการตามไปทั้งหมดอยู่ สามนะครับลุตตาสุวิภัตติสุแล้วก็ยุตตถะนะครับไม่ใช่ยุตตะอย่างเดียวนะครับยุตตถะเลยนะครับยุตตถะตามไปนะ หนังสือบางทีท่านทำตัวบนแค่ยุตตะเฉยจริงๆทำไม่ไม่เต็มนะครับต้องทำเต็มที่ยุตตถะเลยนะครับทุกที่นะครับนะ ตัวหนาตัวดำพิเศษนี่นะครับนะบางทีท่านลืมไปนะครับท่านตัดแค่ยุตตะเฉยจริงๆต้องถึงยุตตถะนะครับ อันนี้เหมือนท่านทำเพิ่มเติมนิดนึงนะครับท่านจะได้รู้ไม่ใช่ยุตตะตามไปนะครับแต่ยุตตถะตามไปนะครับนะ มีหลายที่ครับที่ตัวหนังสือทำตัวบนไม่ครบนะครับนะ อ่ะขึ้นสูตรใหม่เลยนะครับปกติจศาสนศะนะครับ อ่ะแปลสูตรนะครับ วิภัตติสุขันเมื่อวิภัตทั้งหลาย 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 ลุตตาสุถูกลบแล้ว ลุตตาสุถูกลบแล้ว ปกติอันว่าความเป็นปกติ ปกติอันว่าความเป็นปกติ ลิงคัสสะแห่งลิง ลิงคัสสะแห่งลิงหรือแห่งนามนะครับ ลิงคะนามะปาติปฏิกะสามศัพท์นี้เป็นศัพท์ไวยพจน์กันนะครับนะ ยุตตัต ทัสสะ ยุตตัตทัสสะอันมีอาจประกอบกัน ยุตตัตทัสสะอันมีอาจประกอบกัน อัสสะนั้น อัสสะนั้น สรันตัสสะอันมีสระเป็นที่สุด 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 สรนตสะอันมีสระเป็นที่สุด โหติย่อมมี โหติย่อมมี อ่ะแปลด้วยอัตนะครับ เมื่อวิภัตถูกลบแล้ว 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 เป็นปกติ แห่งลิง ที่มีอัตประกอบกัน เป็นปกติลิงที่มีอัตประกอบกัน เป็นปกติ แห่งลิงที่มีอัตประกอบกัน มีสระเป็นที่สุด มีสระเป็นที่สุด อ่ะสูตรนี้ท่านบอกว่ามีสระเป็นที่สุดนะ ใช่ไหมครับ จำไว้นะครับมีสระเป็นที่สุดนะ อ่ะต่อไปครับดูวุตินะครับอ่ะสูตรนี้เป็น เป็นอะไรครับ ปกตินะครับวิธีให้ทำเป็นปกตินะ อ่านิมนต์ดูวุติเลยครับพร้อมกัน ลุตตาสุวิภติสุสรันตัสสะอาสะยุตถะภูตัสสะติวิทัสสะปิลิงคัสสะปกติภาโวโหติ วิภติสุขันเมื่อวิภัตทั้งหลายลุตตาสุถูกลบแล้วปกติภาโวอันว่าความเป็นเป็น ลิงคัสสะแห่งลิงติวิทัสสะปิแม้มีสามประการยุตถะภูตัสสะอันเป็นยุตถะเป็นแล้วอาสานั้นสรันตัสสะอันมีสระเป็นที่โหติย่อมมีวิภัตติสุขันเมื่อวิภัตทั้งหลายลุตตาสุถูกลบปกติภาโวอันว่าความเป็นแห่งปกติลิงคัสสะแห่งลิงติวิทัสสปีแม้อันมีอย่างสาม ยุตถะปุตสสะอันมีอายุตถะเป็นแล้วอาสานั้นสรันตสะอันมีสระเป็นที่โหติย่อมมี วิภัตติสุลักษณะในลุตตาสุลุตตาสุลักษณะกิริยาปกติภาโวสุทธกตาในโหติโหติอาขยาตบนกตุวังสารันตัสสะก็ดีอาสะก็ดียุตถะปุตสสะก็ดีติวิทัสสะก็ดีวิเศษณะ ลิงคัสสะสามีสัมพันธะในปกติภาโวอภิสามอเปกตาเข้ากับติวิทัสสะ วิภัตติสุลักษณะในลุตตาสุลุตตาสุลักษณะ ปกติภาโวสุทธกตาในโหติโหติอาขยาตบนกตุวัง อาสาก็ดียุตถะปุตสสะก็ดีติวิทัสสะก็ดี ของลิงคัสสะลิงคัสสะสามีสัมพันธะในปกติภาโวอภิสาม อ่าครับทีนี้มาดูครับติวิทะนะครับลิงสามนามสามมีอะไรบ้างตัวนี้ก็สัมพันธ์กับสูตรที่ผ่านมานี่แหละครับเราโลอิพัทของบทไหนก็บทนั้นแหละครับนะ นะ เพราะฉะนั้นลิงสามหรือนามสามได้แก่สมาสลิง ตาทิตลิงแล้วก็อายาธิปริยันตลิงนะครับลิงของบทที่ลงอายาวจเป็นต้นเป็นที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับสัมพันธ์กับสูตรที่ผ่านมานะครับการลดวิภัตของบทไหนก็บทนั้นเป็นปกติใช่ไหมครับนะบทนามบทไหนนะครับบทนั้นก็เป็นปกติไปนะครับ อ่าลิงหรือนามมีทั้งหมดอยู่สามนะครับมีหนึ่งสมาสลิงหรือสมาสนามในที่นี้นะครับสองตัดทิศนามหรือตัดทิศลิงแล้วก็สามอายาธิปริยันตะ ลิงนะครับนะ นะลิงสามนะครับต่อไปประเด็นต่อไปครับ ตามปกติครับการันนะครับที่เราเรียนในนามการันมาจากการะการตะใช่ไหมครับการะกับอันตะนะการะแปลว่าอักษรอันตะแปลว่าที่สุดอักษรที่สุดนะครับของศัพท์นะครับของศัพท์นามเนี่ยครับเป็นสระก็ได้พยัญชนะก็ได้ก็มีใช่ไหมครับสระก็มีทั้งหมดอยู่เจ็ดตัวเว้น เอ ใช่ไหมครับใน เอ ไม่มีนะครับนะมีอาการัน อาการันอีการันอีการันอุการันอูการันแล้วก็โอการันนอกจากนั้นครับพยัญชนะอีกหนึ่งคือ อ่านิคหิตครับนิคหิตันตะนะครับพยัญชนะนะครับเป็นที่สุดของศัพท์ได้นะครับ นะการันมีทั้งหมดอยู่ แปดใช่ไหมครับนะแปดนะครับการันแปลว่าอักษรที่สุดนะครับไม่ใช่สระที่สุดนะแปลว่าอักษรที่สุดทั้งสระและพยัญชนะนะครับทั้งสระและพยัญชนะแต่ว่าสูตรนี้ท่านสังเกตดูว่าปกติจัสสะสนันตสะท่านบอกว่าให้มีสระเป็นที่สุดแสดงว่านะครับด้วยสูตรโดยตรงไม่เอาแค่สระอย่างเดียวนะครับการันนะครับด้วยสูตรโดยตรงไม่เอาแค่สระอย่างเดียวนะครับนะสระอย่างเดียวนะ ต่อไปครับมาดูจัดศัพท์ครับนะจัดศัพท์นะครับ จะสัทเทนะกิงสมุทยะอิทัปปริยะ ตาทีสุนิหิตัสนิหิตันตัสสปินะครับนะ อ่าหลังนิหิตันตัสสปิใส่ปกติภาโวโหติเข้ามานะครับ ใส่ปกติภาโวเข้ามาเหมือนในวุติครับ อ่าแปลนะครับ แล้วก็หลังนิหิตัสสปิใส่นะครับพัทสะเข้ามาด้วยนะครับนะ ปกติภาโวนว่าความเป็นแห่งปกติ ปกติภาวนว่าความเป็นแห่งปกติ ปกติภาวนว่าความเป็นแห่งปกติ ปัทัสสะแห่งบท หรือแห่งลิงก็ได้นะครับนะได้เหมือนกันนะครับไม่ผิดอะไรครับลิงนามหรือใช้บทก็ได้ครับ นิคีตันตัสสปิแม้อันมีนิคีตเป็นที่สุด นิคหีตันตัสสปิแม้อันมีนิคหิตเป็นที่สุด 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 กิงสมุทยะอิทัปปริยตาทีสุปโยเคสุ กิงสมุทยะอิทัปปริยตาทีสุปโยเคสุ ในอุทาหรณ์มีกิงสมุทยะและอิทัปปริยตาเป็นต้น ในอุทาหรณ์ทั้งหลายมีกิงสมุทยะและอิทัปปริยตาเป็นต้น ในอุทาหรณ์ทั้งหลายมี กิงสมุทยะและอิทัปปริยตาเป็นต้น ในอุทาหรณ์ทั้งหลายมีกิงสมุทยะและอิทัปปริยตาเป็นต้น ในอุทาหรณ์ทั้งหลายมีกิงสมุทยะและอิทัปปริยตาเป็นต้น โหติย่อมมี โหติย่อมมี จะสเทนะด้วยจะสับ จะสเทนะด้วยจะสับ จะสัทเทนะด้วยจะสับ อาจจะสับในสูตรปกติจะศาสนาสะมีอาจอาวุตะสมุจยะรวบรวมเอาบทที่มีนิหิตเป็นที่สุดนะครับหลังจากวิพัฒน์แล้วก็ให้มีนิหิตเป็นที่สุดนะครับให้มีพยัญชนะเป็นที่สุดครับพยัญชนะคือนิหิตตัวนี้เป็นที่สุดได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นก็นะครับรวมแล้วนะครับการันทั้งแปดครบเลยใช่ไหมครับนะกลับมาครบเลยครับนะ ท่านยกตัวอย่างเช่นกิงสมุทยะครับ กิงสมุทยะตัวนี้แปลว่ามีอะไรนะครับเป็นสมุทัยเป็นเหตุเกิดครับกิงสมุทยะนะครับมีอะไรเป็นเหตุเกิดครับเป็นแดนเกิดนะครับ กิงสมุทยะเวลาวิเคราะห์เนี่ยนะครับท่านวิเคราะห์ว่าเป็นโกครับสมุทโยครับ โกนะโกนี่เป็นวิภัตติอะไรครับ ปฐมาวิภัตติตัวนี้ต้องแปลงกิงเป็นกะ ลงสีพัดก่อนเพราะสีพัดแปลงกิงเป็นกะแล้วก็แปลงสีเป็นโอทำการแยกลบรวมนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อลบสีวิภัตติไปแล้วนะครับ ก็กลายมาเป็นแค่กะใช่ไหมครับ เมื่อเป็นกะแล้วให้กลับมาเป็นปกติด้วยสูตรนี้เพราะก็มีรูปเป็นกิงเหมือนเดิมครับถ้าไม่มีสูตรนี้ก็มีรูปเป็นแค่เป็นกะ ใช่ไหมครับนะเป็นแค่กะนะครับจะกลับมาเป็นกิงไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นกะ มีรูปเป็นกะสมุทยะไม่มีใช้ในพระบาลี นะครับนะ ให้กลับมาเป็นกิงเหมือนเดิมครับ ต่อไปอิทัปปฏิยตานะครับแปลว่ามีสิ่งนี้เป็นปัจจัยมีสิ่งนี้เป็นเหตุนะครับความมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยความมีสิ่งนี้เป็นเหตุนะครับตัวนี้เป็น ตัดทิศนะครับอิทัปปฏิยตามาจากอิทังศัพท์แล้วก็ปัจจยะแล้วก็ตาปัจจัยในภาวะตัดทิศนะครับอิทังศัพท์นะ ปัจจยะแล้วก็ตาปัจจัยตัวนี้ลบนี่ทิ้งแล้วก็ซ้อนปากเข้ามานะครับมีรูปเป็นอิทัปปฏิยตา อิทังนะครับสำนวนมาจากอิทังนะครับ ตัวนี้อย่างนี้ครับมีสองมตินะครับนะ มติหนึ่งนะครับท่านบอกว่ามาจากอิมาศัพท์ใช่ไหมครับถ้าอิมาศัพท์เนี่ยอยู่ในสรรพนาม นะครับในสรรพนามนะ แล้วก็ในสรรพนามตัวนั้นนะครับเพราะสีหรือเพราะอังอิพาตแปลงอิมะกับสีเนี่ยนะครับ เป็นอิทังหรือแปลงอิมะกับอังเป็นอิทังนะครับในนามที่เราเรียนมาใช่ไหมครับนะตัวนั้นนะครับมาจากอิมะศัพท์แล้วก็แปลงอิมะกับสีหรือแปลงอิมะกับอังเป็นอิทังนะครับนะตัวนั้นหมายถึงในสรรพนามนะครับ แต่ตามนัยยะนี้นะครับท่านอาจารย์พุทธวิทยาท่านบอกว่านะครับอิ นะครับ อิมัสสับนี่มาศัพท์เดิมมาจากอีทางศัพท์ นะ ศัพท์กันนะ ใช่ไหมครับอิมะศัพท์เนี่ยศัพท์เดิมมาจากอีทางศัพท์แล้วค่อยแปลงอีทางไปเป็นอิมะนะครับ เพราะฉะนั้นในตัวอย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อนะครับเป็นปกติแล้วให้กลับมาเป็นอีทางเหมือนเดิมเลย แล้วค่อยลบนิขิตแล้วก็ซ้อน ปะนะครับก็ไม่รูปอนิทัปปริยตาศัพท์นี้เป็นศัพท์สำคัญนะครับศัพท์ธรรมะนะครับที่สำคัญที่ศัพท์หนึ่งเลยครับ แล้วก็คนนิยมเอาไปบรรยายเป็นธรรมะนะครับว่านะครับ มีสิ่งนี้ต้องมีสิ่งนี้ใช่ไหมครับก็อิเอียปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละครับนะ แต่มีชื่อเรียกรายชื่อครับก็ศัพท์นี้ศัพท์หนึ่งเป็นศัพท์นะครับที่เอาไป ขยายผลกันครับนะ ใช่ครับ นะ ซึ่งไม่มีใช้ในบาลีอีกนะครับมีเฉพาะอิทัปปริยตา ครับเอาปกติของศัพท์เดิมเข้ามา อ่ะสรุปสูตรนิดหนึ่งตรงนี้ก่อนนะครับก่อนไปถึงนะครับประเด็น อีกประเด็นหนึ่งครับนะ ด้วยสูตรโดยตรงนะครับให้เป็นปกติให้มีสระเป็นที่สูตรแต่ด้วยจัดศัพท์รวบรวมเอาให้มีนิขิตเป็นที่สุดนะครับนะเพราะฉะนั้นก็การันครบนะครับทั้งสระการันและก็นิหิตการันใช่ไหมครับการันมีสองครับนี่สระเป็นที่สุดกับนิหิตเป็นที่สุดพยัญชนะเป็นที่สุดนะครับนะ เพราะฉะนั้นเมื่อลดวิภัตติแล้วนะครับกลับมาเป็นที่เดิมนะครับ อ่ะครับเดี๋ยวมาดูประเด็นเพิ่มเติมต่อไปนะครับตรงนี้จะเขียนบนกระดานให้ดูด้วยครับนะจะได้เห็นภาพได้นะครับนะมาประเด็นต่อไปนิดนึงครับนะ อ่ะนี่มันดูนะครับ นิมิตตาภาเวเนมิติกาภวัสสะอิทาอานิ ชิตตาอายมติเทโสครับ อ่านิมิตตาภาเวนะครับมาจากนิมิตะแปลว่านิมิตอภาเวแปลว่าไม่มีลบสระนาทิคะสระหลังนะครับนิมิตตาภาเวตัวนี้ประโยคแทรกประโยคลักษณะครับท่านใส่เข้ามา ใส่กิริยาคุณภาคหลังนิมิตตาภาเวใส่สติเข้ามาครับ อ่าใส่สตินะ ดูนิดนึงครับตัวนี้แปลยากนะครับนะ ต่อไปครับ ดูที่อนิจจิตตาเลยนะครับอนิจจิตตามาจาก นะแปลว่าไม่อิจิตามาจากอิสุธาตปัจจัยอิสุธาตปัจจัยนะครับ อิสุอิชยในความปรารถนานะครับนะแปลงสะเป็นจฉะนะครับอิจิตาไปถูกปรารถนาแล้วนะครับมีนะไปเศษครับเพราะสลังแปลงนะเป็นอันด้วยจะได้อ่านเพราะฉะนั้นไม่รู้เป็นอนิจจิตะอนิจจิตะแปลว่าไม่ถูกปรารถนาแล้วนะครับ ไม่ถูกปรารถนาแล้วนะ อนิจจิตะตาปัจจัยรู้ตัวเป็น คุณศัพท์มาลงตตาปัจจัยในภวัตทิไปรู้ได้ไหม ไม่ได้ลิหาสุนันที่เป็น อาหารเลยครับ เนมิติกาภาวัสสะอ่าตัวนี้นะครับเนมิติกาภาวัสสะมาจากเนมิตกะแล้วก็อภาวัสสะนะครับ เนมิตตกะแล้วก็อภาวะนะครับอภาวะแปลว่าไม่มีตัวนี้ลบสันหน้าที่คัสระหลังนะครับ เนมิตตะกับเนมิตตกะนะครับตัวนี้มาจากนิมิตตศัพท์แล้วก็ณปัจจัยในตัดทิศครับ อยู่ในสังสถาที่อเนกตทิศนะครับนะ เกิดจากนิมิตกับเกิดจากเหตุนะครับ เนมิตตกะกับกับ ตัวนี้มาจากนิมิตตศัพท์กับณปัจจัยนะครับนะทวีเคราะห์เขาว่า นิมิตตโตนะครับ นิมิตโตนะครับ ชาตาเนมิตตกานะครับนิมิตเขาเป็นพุทธนะครับชาตาเกิดแล้ว นิมิตโตจากนิมิตเนมิตตกาชื่อว่าเนมิตกะแปลว่าเกิดจาก นิมิตเกิดจากเหตุนะครับนะ เกิดจากนิมิตได้แก่การวิการการอาเทศการลบนะครับเป็นต้นนะครับนะ อ่ะอิทะโยก ฐาเนเข้ามานะครับอิทะฐาเน ต่อไปอายมติเทโสต่อเป็นอายังอติเทโส อ่ะแปลนะครับ อายังอติเทโส อายังอติเทโส อันว่าการชี้แจงนี้ อะยังอติเทโสอันว่าการชี้แจงนี้ อะยังอติเทโสอันว่าการชี้แจงนี้ โหติย่อมมี โหติย่อมมี นิมิตตาภาเวสติเนมิติกาภวัสสะอิทธาเนอนิจิตตาแปลลบเลยนะครับหมดเลย นิมิตตาภาเวสติเนมิติกาภวัสสะอิทธาเนอนิจิตตา นิมิตตาภาเวสติเนมิติกาภาวัสสะอิทธาเนอนิจิตตา เพราะความที่แห่ง เพราะความที่แห่ง ขันเมื่อความไม่มีแห่งนิมิตมีอยู่ ขันเมื่อความไม่มีแห่งนิมิตมีอยู่ ความไม่มีแห่ง เนมิตกะ ความไม่มีแห่งเนมิตกะ ความไม่มีแห่งเนมิตกะ ไม่ถูกปรารถนาเอาแล้วในที่นี้ ไม่ถูกปรารถนาเอาแล้วในที่นี้ อ่ะแปลเสร็จแล้วข้อความตรงนี้ว่าไง ไม่เข้าใจเลยมึนเลยนะอ่ะตรงนี้ครับที่ยากครับนิดนึงครับ อยู่สั้นๆแต่ยากนะครับนะ อ่ะวันนี้นำเสนอนัยยะทั้งหมดอยู่สี่นัยยะด้วยกันครับนะวันนี้ได้เรียนนัยยะเพิ่มเติมนะครับนะ เอาเขียนนัยยะให้ก่อนครับเดี๋ยวมาอธิบายตอนบ่ายครับนะ นัยยะนะครับตรงนี้มีทั้งหมดอยู่สี่นัยยะนะครับนะ แต่ข้อสองกับข้อสามนะครับตัวนี้จะเหมือนกันครับ จะใช้เป็นสุริยกันตนัยหรือจันทกันตนัยก็ได้นะครับนะ นัยยะมีทั้งหมดอยู่สี่นะหนึ่งคือ มหีรุหะนัยยะนะครับในเหมือนกับต้นไม้นะครับนะ ในเหมือนต้นไม้นะครับมหีแปลว่าแผ่นดินรุหะแปลงอกครับงอกบนแผ่นดินได้แก่ต้นไม้นะครับนะ อันที่สองครับนะสุริยกันตนัยกับที่สามนี่จันทกันตนัยตัวนี้ก็เรียกว่านะครับแก้วรวมแสงทั้งคู่เลยนะครับ มีแก้วอย่างหนึ่งนะครับแปรสายพระอาทิตย์ทำให้เกิดไฟ แก้วอย่างหนึ่งอาศัยแสงของพระจันทร์ทำให้เกิดน้ำ นะครับนะเขาเรียกแก้วรวมแสงนะครับแต่ต้องอาศัยแสงนะครับแสงของพระอาทิตย์หรือพระจันทร์นะถ้าอาศัยแสงพระอาทิตย์ก็เกิดไฟครับอาศัยแสงของพระจันทร์เกิดน้ำขึ้นมานะครับ ส่วนนัยยะสุดท้ายเป็นปัจจุนนะคติกานัยยะในเหมือนกับฝนตกนะครับนะช่วงนี้หน้าฝนพอดีเลยนะครับนะ จะได้เข้าใจปัจจุนนะคติกานัยยะใน อ่ะเอาไว้ช่วงบ่ายมาอธิบายนะครับตัวนี้ยาวนะครับนะต้องยาวกันหน่อย นี่เนี่ยก็ไม่ต้องมาเกี่ยวข้องกับตัวนี้ครับ มาทีเดียวครับนะ อะไรครับ อะไรนะ อติเทสะแปลว่าชี้แจง หมายถึงชี้แจงตรงนี้ครับที่ว่านะครับว่าเอาสระเป็นที่สุดนี่นะครับ พยัญชนะเป็นที่สุดเนี่ย นะชี้แจงตรงนี้แหละ